นับตั้งแต่ทรัมป์เนี่ยมาดำรงตำแหน่ง หกต่อสาม นะครับที่ศาลฎีกาสหรัฐเองมีคำตัดสินครับยกเลิกมาตรการทางภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ไปดูรายละเอียดกันหน่อยหลายคนบอกเอ้ยมันจะเกี่ยวอะไรกับเรายังไงบ้างไหมคือเมื่อคืนนี้นี่ฮะไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับสื่อต่างประเทศก็รายงานแบบนี้ครับศาลฎีกาสหรัฐมีคำวินิจฉัยเพิกถอนมาตรการภาษีนำเข้าสินค้าทั่วโลกของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยคะแนนเสียง
อา
หกต่อสาม ศาลวินิจฉัยว่าทรัมป์เนี่ยใช้อำนาจเกินขอบเขตที่กฎหมายกำหนดแล้วก็อ้างกฎหมายว่าด้วยอำนาจฉุกเฉินของรัฐบาลกลางนะครับเพื่อนำมาใช้บังคับมาตรการทางภาษีตอบโต้แบบต่างตอบแทนต่อประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วก็มันยังรวมถึงการจัดเก็บภาษีนำเข้าแบบเจาะจงที่ฝ่ายบริหารของทรัมป์เนี่ยให้เหตุผลบอกว่ามันมีเป้าหมายเพื่อรับมือกับปัญหาการลักลอบเรื่องของยาเฟนทานิลซึ่งเป็นยาระงับอาการปวดและก็มักจะถูกเอาไปใช้เป็นส่วนผสมของยาเสพติดด้วยนะครับผู้พิพากษาเขาไม่ได้พิจารณาครับว่าผู้นำเข้าสินค้านั้นมีสิทธิที่จะได้รับเงินคืนมากน้อยเท่าไหร่ประเด็นนี้จะเป็นหน้าที่ของศาลชั้นล่างในการพิจารณาต่อไปด้วย
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการอนุญาตให้คืนเงินเต็มจำนวนนะคะ มูลค่าการคืนภาษีอาจจะสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
ครับ
หรืออาจจะมากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดที่รัฐบาลทรัมป์ไปจัดเก็บภาษีได้อะค่ะ คือตอนนี้สื่อต่างประเทศหลายแห่งเลยเขามองว่านี่คือความพ่ายแพ้ทางกฎหมายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่ทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งนั่นเองค่ะ
นี่แหละครับโอ้โหมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนจับตาดูเลยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับคุณผู้ชมเมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาตามเวลาของไทยนะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็แถลงทันทีครับหลังจากที่รู้คำตัดสินของศาลทรัมป์บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าทั่วไป นำเข้าทั่วโลกเลย สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะทำภายใต้อำนาจที่มันแตกต่างกันออกไปทรัมป์ยังบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกอัปยศอดสูกับผู้พิพากษาบางคน
อืม อ๋อเหรอ
สำหรับคำตัดสินในวันนี้ด้วย
ค่ะ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวรอดูต่อครับเขาเรียกว่าแนวโน้มสงครามการค้านี่มันจะยังไงบ้างเนี่ยฮะเขาบอกมันจะกระทบต่อไทยโดยตรงหรือเปล่า
อืม งั้นแสดงว่าตอนนี้ก็คือดีดลงมาอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณนี้
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะไม่มีแบบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ตอนแรกๆเราได้
อืมใช่
แล้วก็เอาเรื่องของภาษีทรัมป์มาบีบเราแล้ว
เพราะว่าเรื่องของการส่งออกอะไรเงี้ยของไทยเนี่ยมันจะชะงักไหมหรือบางคนก็เออมันจะกระทบกับเรื่องของรายได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ